ขออนุญาตส่งงานนะครับ ตอนนี้เป็น หัวเชื้อครีมลูกยอแบบเข้มข้นนะครับ เราเพิ่งเริ่มผลิตมาได้ประมาณ ปีกว่าๆถึงสองปีนะครับ ทดลองมาแล้วหลายอ่างหลายบ่อตกปลาด้วยกัน แถวเขตระยองก็ทดลองใน อ่างดอกกาย อ่างหนองปลาไหล อ่างปลาแส ก็ปรากฏตามภาพที่เห็นหรือในเฟซผมที่ แชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยนะครับ อันนี้เราเพิ่งเริ่มผลิตเป็นจริงเป็นจังออกมา เพราะว่าเราทดลองมาระยะหนึ่งแล้ว ค่อนข้างจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ประสบความสำเร็จ รูปแบบขวดตอนนี้เรายังไม่มีนะครับ เราก็ใช้แบบนี้ไปก่อนที่ส่งให้กับลูกค้า สติกเกอร์เราก็กำลังออกแบบอยู่นะครับ อยากได้แบบที่ดีๆสวยๆ เพื่อจะให้ลูกค้า ดูดีขึ้นมาในผลิตภัณฑ์ของเรา แต่ตอนนี้เรายังออกแบบไม่ได้เลยกำลังคิดไอเดียอยู่ครับ ต้องขอโทษนาๆด้วยนะครับ ที่ส่งให้แบบนี้ อันนี้แบ่งปันกันใช้ไปก่อนนะครับ แบ่งปันกันใช้ไปก่อน เอาไปทดลองใช้ตกปลานิล ปลาตะเพียน ปลาเกล็ดนะฮะ ใช้ได้ดีกับปลานิลปลาตะเพียน เป็นบ่อตกปลา เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ส่วนมากที่ผมใช้ตกอยู่ที่ได้ผลนะครับ แต่ตามแหล่งคลองตามอะไรนี่ผมยังไม่ได้ทดลองเลย ส่วนมากจะเป็น อ่างเก็บน้ำหรือเขื่อนต่างๆเสียมากกว่านะครับ แล้วก็บ่อตกปลาพวกบ่อเมาบ่อจ้างออกอะไรประมาณนี้ ก็ประสบความสำเร็จ ไปขั้นหนึ่งเหมือนกัน นะท่านใดก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ส่วนการผสมก็จะมีอยู่ ตามที่ผมโพสต์ให้นะฮะ ที่ผมโพสต์หรือผมส่งให้เป็นตัวหนังสือเขียนไปนะครับ ก็จะใช้ผสมลำต่อหนึ่งขวดผสมลำลำสดนะครับ ประมาณสองโลหรือสามโลนะครับ ขนมปังขาวนะครับ ประมาณหนึ่งโลนะครับ ขนมปังขาว แล้วก็ อาจจะมีพวกกากมะพร้าวอบแห้งหรือมะพร้าวของเราที่เหลือใช้จากครัวเรือนนะครับ คั่วหรือตากให้แห้งก่อน ประมาณ ครึ่งโลประมาณนี้ครับ หรือ หรือหนึ่งถุงประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นจากร้านเราจะใช้หนึ่งถุงนะฮะ ร้านที่เขาขายหัวเหยื่ออยู่แล้ว เราก็จะเอามาหนึ่งถุง แล้วก็ลำสองโลขนมปังหนึ่งโล หรือนานาท่านใดมีอะไรจะเสริมเข้าไปไปมิกด้วยก็น่าจะดีนะครับ อย่างเช่นพวก เดี๋ยวนี้เขาจะมีคุกกี้เค้กไข่อะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่ามันจะไปทำให้กลิ่นหอมขึ้นนะฮะ มันจะไปช่วยให้กลิ่นหอมขึ้น แต่สำหรับหัวเชื้อลูกยอของเรา ตัวเนี้ยเป็นตัวปรับแต่งลำโดยเฉพาะเลย ส่วนมากผมใช้ผสมกับลำเท่านั้นกับขนมปังขาวนะฮะ ไม่ได้ใช้หัวอย่างอื่นนะครับแต่ถ้านานาท่านใดมีพื้นอย่างอื่นจะเอาเข้ามาร่วมด้วย ก็จะยิ่งดีครับมันก็จะยิ่งเพิ่มความหอมยิ่งขึ้น แต่ของเราอย่าใส่เยอะนะครับมันจะฉุนมันจะกลายเป็นว่าไล่ปลานะครับ ใส่พอประมาณลองดมดูถ้าน้าไหนท่านไหนมีประสบการณ์แล้วจะดมดูนี่จะรู้เลยว่าถ้าฉุนเกินเนี่ยปลามันจะไม่เข้านะแต่ถ้ากลิ่นหอมอ่อนๆกำลังดีเนี่ยรู้สึกว่าจะโอเคอยู่ นะครับ แต่นี้เวลาเรา ใช้นะฮะใช้ผสมปั่นในถังเลยก็ได้รวมกับพื้นอื่นๆนะครับที่น้านาใช้อยู่นะฮะ ส่วนถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาปั่น น้าผสมน้ำเลยครับเนี่ยลำสองโลหรือพื้นชุดหนึ่งอ่ะใช้ครึ่งขวดพอนะฮะต่อหนึ่งชุด ครึ่งขวดพอนะครับ ต่อหนึ่งชุด ลำสองโลขนมปังหนึ่งโลหัวเชื้อ ครึ่งขวดแต่ถ้าเพิ่มปริมาณไปนะก็เพิ่มปริมาณตามนะฮะ ส่วนเมื่อใช้แล้วเมื่อปั่นแล้วถ้ามันเหลือสามารถเก็บไว้ได้ครับ เก็บไว้ใช้นานๆได้ครับ สี่ห้า วัน กลิ่นลำที่น้าปั่นไว้น่ะก็จะยิ่งเข้มข้นขึ้นเวลาน้าไปตกน้าจะต้องเอาลำสดไปเพิ่มอีกนะครับกับขนมปังกับกากมะพร้าวนะฮะเอาไปเพิ่มปรับแต่งเอาตามหน้างานเลยครับ เน้นนะฮะอย่าให้เข้มข้นนะครับถ้าเข้มข้นแล้วปลาเกล็บจมูกมันจะดีมากมัน เขาว่าจมูกมันเหมือนแมลงวันพวกปลานะฮะ เราก็ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหน ก็ต้องผสมกันอ่อนๆหน่อยหรือปรับแต่งตามหน้างานได้เลยครับ ก็ขอบคุณนะนะนะครับที่สั่งมาเลยกันเรื่อยๆนะฮะลองเอาไปทดลองใช้ดูนะครับใครได้ตัวอย่างไงส่งมาให้ผมดูบ้างจะขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆครับ ก็เดี๋ยวผมขอจบวิดีโอ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับมีอะไรเพิ่มเติมหรือนัดนะท่านใดสงสัยเข้าไปถามในเฟซได้เลยครับ เฟซผมชื่อนกขมิ้นไร้ลังนะครับเข้าไปถามดูเข้าไปคอมเมนต์กันนะฮะเข้าไปทักกันดูได้ นะครับขอบคุณนานามากครับสวัสดีครับ